ผมชาวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับ วันนี้มีรถสวยๆ มาเสิร์ฟอีกหนึ่งคันนะครับ HONDA Accord ปี ยี่สิบสอง หนึ่งจุดห้า Turbo สามหมื่น กิโลแท้ๆนะฮะ สวยจัดเลยสีขาว เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเองเพื่อนๆฮะ สวยมากฮะ สามหมื่นหกพัน โล ภายในรถคันนี้โคตรสวยเลยเพื่อนๆฮะ เป็นสีน้ำตาลตัดลายไม้วอลนัทตัดสีดำคอนโซล สวยแบบไม่มีที่ติเลยครับเพื่อนๆครับ งาน interior ภายในกริบเลยนะฮะเนียนตาจริงๆเพื่อนๆฮะสวยสุดๆไปเลยเพื่อนๆฮะแผ่นเพจอยู่ครบถ้วนเลยน็อตด้านนงด้านในสวยหมดเลยเพื่อนๆฮะด้านหลังมีม่านข้างให้เรียบร้อยเลย แล้วก็สะอาดสะอ้านมากเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับเพื่อนๆฮะใครหาอยู่รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของนะเพื่อนๆฮะมันสวยสุดๆไปเลยนะฮะประหยัดกว่าป้ายแดงไป หกแสน บาทสบายๆด้านหลังสวยมากนะฮะซอกเซิร์กในเดิมหมดเลยพี่โอ้โหซีลกาวตะเข็บต่างๆ เดิมสุดๆไปเลยฮะเดิมมากๆครับสันหลังขวานะฮะเหมือนสันหลังซ้ายเป๊ะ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 เลย เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนเลยนะครับ ด้านหลังนะฮะรอยซีลกาวเป๊ะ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 เลยเพื่อนๆครับ งาน interior ภายในคอนโซลนะฮะคอนโซลกลางคอนโซลล่างคอนโซลกลางนะสวยมากเพื่อนๆฮะไม่มีที่ติเลยฮะกลิ่นใหม่หอมกริบเลยเพื่อนๆฮะเหมือนรถป้ายแดงจริงๆคันนี้ สามหมื่น กิโล มาดูห้องเครื่องกันนะฮะแม่งเงาวับสวยกริบเลยฮะเพื่อนๆฮะนะเครื่องยนต์ใสๆกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ แล้วก็ซุ้มหัวโช้คซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะเพื่อนๆฮะแล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงเดิมหมดทั้งลำหลังลำทั้งลำเลยทั้งลำเลยเพื่อนๆฮะนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนๆฮะสวยนางฟ้าจริงๆเพื่อนๆครับนะภายในสวยภายนอกสวยห้องเครื่องเดิมเดิม เสียงเครื่องก็โคตรเพราะเลย รถมือสองมาตัดสินที่สภาพรถตัดสินที่เอกสารสิทธิ์นะฮะเล่มครบ เอกสารครบคู่มือครบนะฮะซองหนังครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆกุญแจสำรองครบหาที่ไหนนะครับเพื่อนๆครับไมล์แท้ๆสามหมื่นกิโลเสร็จแล้วเราก็ออกใบรับประกันให้คุณนะฮะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ศูนย์สร้างศูนย์ทะเบียนตัดหน้าตัดกลางตัดหลัง ให้คุณสบายใจเป็นลายลักษณ์อักษรเลย เรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน เงินสดรีบมานะครับ เงินผ่อนผ่อนเดือนละ หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด